Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only.
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน สวัสดีเป็นทางการมื้อนี้เขาป่าเฮเอ่อเฮ็ดอีกแล้วค่ะพี่น้องคะอัน เก็บมาได้ดอกหนึงแล้วเนาะแต่ว่าอ่ายังบ่ทันพออีก อันพ่ออยู่ข้างล่างดอกบางใหญ่เลย อันเจ้าของเขาเฝ้าอยู่ ยังบ่ฮู้สิได้บ่ได้เนาะเอ่อมาป่าไก่บ้านค่ะ ติดเอ่อชายแดนเอ่อสวีเดนพี่น้องคะป่าแฮงซิงเออร์ติดทะเลพร้อมค่ะ พี่น้องป่าใหญ่เนาะกะพิกัดเราก็อยู่ติดทะเลชายแดนสวีเดนเด้อค่ะพี่น้องคะไปค่ะไปเบิ่งนำกัน ว่ามื้อนี้เอสเอลสิมันเฮ็ดฮื้อสี หมานสวัสดีพี่น้องเป็น <laughs> คิดฮอดคิดฮอดปลาเฮ็ดกะอดใจบ่ไหวได้บ่ได้ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องคะไปค่ะโอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเห็นบ่อืมอืมเจ้าของเขาอันนี้เฮ็ดเผิงยัง <coughs> เฮ็ดเผิงยังบ่พี่น้อง <coughs> อืมเฮ็ดเผิงคือกันเฮ็ดเผิงเนยบ่นี่แต่ว่าสีมันบ่ให้เนาะปลาใหญ่ให้ชมวิวบรรยากาศมาบ่ทันพอเนาะปลาใหญ่เดี๋ยวสิหลงป่าอีกดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ฝุ่นเสียงรถนี่มันเฮ็ดอีหยังนี่อ๋ออ๋อฮะ โอ้ เห็ดผึ่งเห็ดอันนั้นเนาะ เห็ดหยัง เห็ดผึ่งเนย โอ้โอ้ยยุง นี่ค่ะเห็ดผึ่งเนย โอ้แต่ว่าไอเดียวพอเก็บแล้วค่ะมันหน่อย เสียงรถไฟพี่น้องรถไฟแห่งชิงเออ ตอนนี้หายข้างทางบ่เข้าไปข้างในเด้อค่ะพี่น้องป่ามันก็อยากหกจักหน่อยยุ่งกับหลายเนาะค่ะ อืม ก็มีห้อยคนเขาอยู่เนาะเพราะว่าเขตนี่ก็คน คน คนไทยก็มาหาหลายเนาะได้แล้วว่าเขาดอกอันนี้ก็เออแมนเฮ็ดผึ่งคือกันล่ะค่ะโอ้บ่แมนก็ยังบ่ เอาเดี๋ยวก็เบิ่งต่อค่ะพี่น้องเนี่ยให้ชมบรรยากาศป่าก่อนเนาะ ก็มีคนยางมีคนแลนพามาออกมายาง ป่าสวนสาธารณะคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปค่ะรอเบิ้ง นี่ก็เจอของเถ่าอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ยางยางมากกับพ่ออีกแต่พี่น้องเพิ่ง เน่าหรอค่ะ นี่ คือล่าเลยดอกบักไงพี่น้องเห็นบ่ เห็ดผึ่งยักษ์ โอ้ย อันนี้ล่ะเน่า เน่าเบิดค่ะใครเฮ็ดเอาให้พี่น้องเบิ้งหลับมือนี่ ยางมาปักไก่ ดอกที่สองพี่น้องเอ้ย เมื่อยยุ่งกับหลายมีแต่ตัวใหญ่เอฟๆเลยเนี่ย ตั้งอยู่กับกัดมือ เอา ขวดน้ำ โอ้ดเบิ่งดอกนี่พี่น้อง ดอกเดียวบ่ โพดพุ่น พี่น้องเอ้ย เอา ยุง คนน่ะเจ้าของเฝ้าอยู่พร้อมพี่น้องเอ้ยดอกบักใหญ่เลย ว้ายคือหมานแท้ละหึ ย่างจนเมื่อยหลายกิโลละพี่น้องลงทางอีก สิไปหารถละ เจอของดีแล้วพี่น้อง ย่างลงปลากับมาพอของดีพี่น้องเอ้ย นี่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  ว้าย อ่อนๆอยู่พี่น้องยังบ่ทันใหญ่ นี่ โอ้ย โดนและบ่พ่อเนาะหลายปีแล้วเด้นี่ เก็บตัวค่ะ โอ้ยจำซื้อบ่ได้เด้อเดี๋ยวสิไปหาซื้ออยู่ในหนังสือให้เบิ่ง นี่ค่ะ อ่อนๆ เอาไว้ก่อนแล้วเนาะ บ่ได้มาง่ายเด้นี่ โอ้นี่เหี่ยว ก็นี่พี่น้อง นี่ โอ้ เอาไปย่ำเนาะพี่น้อง เล็บมือนาง นี่อ่อนๆเลยก่อนน้อยๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ สุดยอด ตัดขาใส่ถุงพี่น้อง นั่นเห็ดผึ่งเนยเด้อพี่น้อง ผึ่งหวานดอกนึง มีอีกบ่ เห็ดผึ่งเนยสีเหลืองๆนี่ดอกนึงพี่น้องผึ่งเนย อันนี้ล่ะ โอ้ อันนี้ก็ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งสีน้ำตาล เห็ดผึ้งเกาลักบ่ โอ้โดนแหบเบิดพี่น้อง นี่เบิ่ง เบิ่งดอกนี่ เฮ้อ เน่า เห็ดขี้กระเดียน ตุ่มๆก็มีพี่น้องเฮ้ยนี่เห็ดขี้กระเดียนเด้อค่ะ นี่ ดอกสีดำๆ ปาด ใกล้สิฮอดรถแล้วล่ะพี่น้อง มาพอดอกนี่ เอา ได้บ่นี่พี่น้อง ไปบ้านเก่าโอ้ยยุงคันนั่งปั๊บแล้วยุงโลดพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยว อันนี้สิได้บ่นี่ เก็บออมล้อมดิบ โอ้ยยุง คือสิบ่ได้ดอกเนาะแต่ว่า สิแท้พี่น้องเบิ่ง <laughs> เอามันอดอยากขนาดใดเฮ็ดผึ่งหวานนี่พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เบิ่ง ไปบ้านเก่าหรอค่ะ อืมเจ้าของเขากินค้าอยู่นี่แซ่บหลายอิ่มน้ำสมบูรณ์เลยค่ะพี่น้องค่ะโตบักเอฟเลย ไปค่ะ เป็นยังไงพี่น้องม่วนบ่ แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวบ่ม่วนดอกเฮ็ดบ่หลายเนาะ อัน เอ๊ะเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องกลับล่ะอันนี้เฮ็ดอีหยังโอ้ อัน เปิดผ้าม่านกลางออกมาล่าพี่น้องอ่ะได้เฮ็ดอยู่หน่อยนึงขวดน้ำกะอัน มันตกตกหลุดมือเนาะ อืม มันหัว สิเอาใส่อันเข้าไปในเปกกับว่าได้ย่านมันเปียกเนาะก็เลยหิวเทิงถือกล่องพี่น้องเอ้ยเนาะคนกับย่างคนกับแล่นออกกำลังกายอยู่แต่ว่าปลามันใหญ่อันไปลงรอบนึงแหละพี่น้องคะวนออกมาได้ยินเสียงอัน พูดอ่ะเบิ่งยุง พี่น้องคะเห็นบ่ตัวบักเอฟเลยโอ้โอ้โอ้คัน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 ขออนุญาตเนี่ย <laughs> ไปค่ะกลับบ้าน ก็เปิดผ้าม่านกล้องเปิดผ้าม่านกลางออกมาล่าทุกท่านเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจคลิปนี้ก็จักสีหลายบันไดเนาะเดี๋ยวก็ไปตัดต่อเอาลงไปพี่น้องคะเพราะว่าดินมันก็อยากแห้งจักหน่อยแต่ว่าอัน เฮ็ดก็ ไหวแล้วเนาะ มือตาตาเบิ่งปลาพี่น้อง <laughs> เอา ขอบคุณทุกกำลังใจเอาอีกรอบหนึ่งขอบคุณทุกกำลังใจเอาหลายๆรอบบ่พี่น้อง <laughs> เอาเอเดลสิอ่าย่างออกไปหารถล่ะค่ะพี่น้องคะฮอดอัน ฮอดอันอันทางรถไฟกับหูแล้วว่าสิฮอดรถเนาะพี่น้องคะวนไปวนมากหาทางออกได้คือเก่าเนาะเกียบบ่รอดเกียบเกียบหลงอยู่ในป่าแต่ว่าก็บ่ยากเพราะว่าป่านี่มันคนหลายเนาะแล่นออกกำลังกายปั่นจักรยานเนี่ยเฮาก็ถามเอาก็ได้เบิ่ง จี พี เอส แน่แต่ว่า จี พี เอส ลังลังเชียมันโดดไปฝั่งสวีเดนมันก็กระตุกกระติกอยู่เด้พี่น้องคะเพราะว่ามันใกล้ชายแดนเนาะเอาละค่ะเมาม้อยโดนแล้วเนาะ ไปละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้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 งให้ SL life style Denmark นำเด้อค่ะ ขอบคุณมากเลย ไปแล้วเมื่อยเฮ็ดแตกเฮ็ดแต่นพี่น้องคะอากาศก็ดีดี ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เว้าเล่นเว้าหัวละไปอีหลีละค่ะ พี่น้องคะไปเด้อ